พั้นช์ เซ็กซี่ริมทะเลนุ่งกางเกงขาสั้น เผยผิวขาวออร่า แจกยิ้มสดใสทำใจสั่น สดใสขึ้นทุกวันจริงๆสำหรับนักร้องสาวสวยพั้นช์ ที่ช่วงนี้ถ้าได้เข้าไปส่องอินสตาแกรมของสาวพั้นช์ ก็จะเห็นภาพที่เจ้าตัวโชว์ความน่ารักสวยเซ็กซี่แบบไม่ขาด
อย่างล่าสุดสาวพั้นช์ก็เพิ่งออกมาเผยภาพจากทริปเที่ยวทะเลมาให้แฟนๆ ได้ชม พร้อมลงแคปชั่นไว้ว่า ไม่เห็นหรอกเขาเพราะเราอยู่ทะเล ซึ่งแต่ละภาพในเซตนี้ก็เล่นเอาแฟนๆ ใจสั่นกับความเซ็กซี่เบาๆ ในชุดเสื้อกล้ามสีชมพูตัวสั้นที่แอบโชว์เอวขาวเล็กพอกรุบกริบ และกางเกงขาสั้นสีขาวอวดขาเรียวยาว ที่ยิ่งขับออร่าให้ผิวขาวของสาวพั้นช์ผ่องมากขึ้น นอกจากนี้สาวพั้นช์ยังเล่นเอาแฟนๆ ต้องกดไลค์กันรัวๆ กับท่าโพสในแต่ละท่า ทั้งท่าคุกเข่ายิ้มหวานใส่กล้องและอีกมากมาย พูดได้ว่าโดนใจกันไปเต็มๆ หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ